สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม EP นี้เบาๆนะครับผมเบาจริงเบาจริงนะครับผม <laughs> แค่เอา location มา loop แสดงบนแผนที่ .map แค่ฟังก์ชันเดียวจริงๆนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบพระคุณนะครับผมทุกท่านนะครับผมแล้วก็คุณแพนกินนะครับผมถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะกับคุณตั้มนะครับผมที่ร่วมบริจาคสมทบทุนรอยไถพัฒนานะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผม เปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับเปิดโค้ดของเราขึ้นมา ที่ไฟล์ s ที่โฟลเดอร์ src นะครับผม component map view map view ตรงนี้เนาะ clean clean เลยเนี่ย clean clean เลยเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้ตรงนี้ก่อน map view นะครับนะ ก่อนอื่นสิ่งที่แสดงผลอยู่ทางด้านขวาตรงนี้คือ location ที่มี latitude longitude อยู่นะครับผมจริงไหมจริงนะครับผมไม่ต้องไปดูแล้วเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเรา component click to add นี้ กดย่อเลยก็ได้เนาะ component นี้กดย่อเลยนะครับเนาะ หรือว่าจะเอาไปไว้ที่อื่นดี <laughs> เอาไว้ตรงนี้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวส่งหลายทอดส่งหลายทอดนะไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเข้าถึงข้อมูลใน Zustand ก่อนนะครับผมข้อมูลใน global state ของเรา const location มี s ไหมวะ ขอดูนิดนึงครับ use duties เฮ้ย เฮ้ย ไม่ suggestion ด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย use due อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว ครับทำไมเขาถึงไม่ suggestion ผมขออนุญาตต้องเปิดไฟล์ทิ้งไว้ป่ะอันนี้ทีมงานเคยบอกผมนะ ผมขอลองเปิดไฟล์ทิ้งไว้นะครับเปิดไฟล์ทิ้งไว้นะ แล้วก็ use เฮ้ยมาจริง u อ้าวหายไปแล้ว นี่ use duty store นะครับผม import เข้ามาเลยก็คือตัว Zustand แล้วนั่นแหละนะครับผม Zustand แล้วเนี่ยเขาก็ import ให้เรานะครับผมวงเล็บครับ แล้วเราก็ arrow ครับผมเอาเฉพาะ s จุด s คือพารามิเตอร์ที่รับข้างหน้าเนาะเราจะเอาเฉพาะ location s ครับผมตอนนี้นะครับผมข้อมูลที่อยู่ใน global state location เนี่ยก็ถูก assign ให้กับตัวแปร location ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เอาไว้ตรงเราต้อง loop ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแผนที่เนี่ยต้องทำงานอยู่ภายใต้ map container ตัวนี้นะครับนะเรามี layer นะครับผมที่แสดงตัวนี้ จำตัวนี้ได้ไหม ไม่ต้องไปดูเนาะไม่ต้องไปดูเนาะเดี๋ยวทำเลย click to add ก็คือตัวที่คลิกบนแผนที่เดี๋ยวเราหาพื้นที่ว่างตรงนี้ครับผมปีกกาเปิด enter ลงมา location ครับ จุด map ครับ Map นะครับผมต้องการแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือ callback function ตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดแล้วข้างใน ต้องการแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือ callback function ขออนุญาตปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผม แล้วก็ รับพารามิเตอร์ตรง callback เนี่ยมีให้ 3 ตัวแต่ใช้แค่ตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับผมนั่นคือตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผม item ก็ได้ ต่อไปนะครับผมสิ่งที่เราจะ return นะครับผมกดยังเหมือนเดิมนะครับผมคือ 1 element เท่านั้น ในที่นี้เดี๋ยวเราจะ return เป็น marker ออกมาพิมพ์แค่ mark นะครับผมแล้วเขาจะ suggestion จะแนะนำ ตัว react ขีด leaflet ให้เรา ตึ๊ด กดปิด component ครับ ลอง save ดู มีของท่านใดไม่ error ไหม <laughs> ต้อง error นะ error ได้ไงวะ ฮะ <laughs> เพราะว่า marker เรายังไม่ได้ใส่ location ให้เขาเลยนะครับผมไม่ต้องสักหน่อยนึง คลิกขวา inspect ครับผม console ครับ อ่ะก็นี้แหละแถวๆนี้แหละ lat long เขาต้องการ lat long ลอง ปีกไม่ใช่ลอง position ครับผมแล้วก็ lat long นะครับผมเป็น array นะครับผมลองเป็น 13 กับ 10 100 ดูนะครับผม ลองดูที่แผนที่เราครับ นี่ไง โอ้โห สีคือสีมืดๆ เห็นสีมืดๆไหมสีมืดๆ เขามีกี่ point ตรงเนี้ยเขาก็ถูก loop ทับที่เดิมตรงนี้แหละ นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องลองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราของจริงเลยนะครับ item จุด lat กับ item จุด long เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้ว เอ้ย ต่อไปเดี๋ยวฉันอยากจะไปปักหมุดแถวแถว แถวแถวตรงนี้ดีกว่าเว้ยทำไงวะ ลองกดคลิกดูสิ อยากเห็นเป็นภาพถ่ายดาวเทียม เออ เข้าท่าเว้ย เดี๋ยวเอา mark แถวๆนี้แล้วกัน อ่ะ คุณไปเข้าเวรแถวๆนี้ ตึ้ง โอ้ยโอเค ตกใจหมด เห็นสีแดงๆ ตรงนี้ นึกว่ามี error ใครเห็นก็ว่า error มันก็ error จริงๆ <laughs> เราไม่ได้ refresh นะครับผม จุดที่ 3 กด save ครับ มานะ กดปุ๊บ save ปุ๊บมาเลยนะ refresh หายไหม ลอง refresh ดูนะครับผม ไม่หายเนาะ ไม่หายเนาะ ตรงแม่น้ำตรงนี้ โอเค จบครับผม โอ้ย เดี๋ยวง่ายไป ง่ายไป เดี๋ยวขอ refresh รอบนึงนะครับ อ๋อ นี่ไง key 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 แก้ key ให้หน่อยครับผม ทำยังไง แก้ตรงนี้ให้หน่อย ให้เขาเป็น unique เนี่ย should have unique ก็เขาต้องการ unique ก็จัดให้เขา ผมขอ enter ตัว marker ลงมานะครับ เดี๋ยวมีประเด็นนะครับ ตัวนี้ใส่ key ให้เขานะครับผมก็จะเป็น item จุด id ก็ได้นะครับผมก็จะหายไปเนาะ refresh รอบหนึ่ง โอเค สำหรับสิ่งที่เรา return ออกมานะครับผมเขาก็จะ return เขาจะ loop marker ตรงนี้แหละปึ๊บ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 ตามจำนวน element ตามจำนวนข้อมูลที่เรามีใน location นะครับผม ทีนี้เขามี Popup ด้วยนะครับผมสำหรับ marker เขามี Popup มี Tooltip ด้วย นะครับผม Popup ก็คือเมื่อกดลงไปที่ marker นะครับผมเขาก็จะแสดงเป็น Popup ขึ้นมา ตรงตัวนะ ตรงตัวไม่มีอะไร POP ครับผม UP ครับ Popup อย่าไปพิมพ์เองทั้งหมดนะครับผมจาก React Leaflet ครับ Enter ลงมาครับผม เดี๋ยวเรา มันก็อยู่ที่เราแหละเราอยากได้เอาอะไรมาโชว์นะครับผมก็ใส่เป็น div เป็นอะไรก็ได้ปกติเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเอา name มาโชว์เนาะลองดูซิ ลองคลิกดูครับ สามารถแต่งได้ปกติเลยนะ แต่งได้ปกติเลยนะครับผม class ของเราเนี่ย text to xl มันใหญ่ไปเปล่า โอ้ยรอยไถฝากพัฒนาฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ยคลิกแม่นจริงๆแม่นจริงๆ ฝากด้วยนะครับ ใหญ่ไปเนาะใหญ่ไปนะครับผมก็แล้วแต่ทุกท่านนะ แล้วแต่ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวผมเอาเป็นน้อยๆก็พอ ไม่ต้องเยอะ โอเค ก็ผมแต่งแค่นี้นะครับผมหรือจะเอา latitude longitude มาโชว์ มันจะเว่นเวอร์ไปไหมมันแล้วแต่งานดีกว่า แล้วแต่งานดีกว่า บางจุดเขาก็อยากเห็น lat long นะครับผมบางงานก็ไม่อยากเห็น ก็เอามาโชว์ก็ได้ กับ item จุด long ใส่คอมมาขั้น เอาไปใช้งานง่ายๆ โอเค อ่ะสมมติเติม class name เล่น ๆ ดู text sm font gray 500 560 ได้ไหม ไม่ได้นะ ต้องตามอันนี้เขาเด้อ ฮะ อันนี้อะไร ถูกไหมเนี่ย เวลาเขาไม่ suggestion นี่ผมนี่ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ โอ้ย text สิโถ ไม่ใช่ฟอนต์ โอเค ถ้าข้อมูลของเรามีรูป มีวิดีโอ หรือมีอะไรอ่ะ loop ก็แสดงอย่างนี้แหละ ใช้อย่างนี้แหละนะครับผมเป็นคลาสเป็น แท็กของ HTML ธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มีหมายความอะไร มีรูป มีอะไรก็แต่งโชว์ได้ มีอีกอันนึงอ้าวเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีอะไรแน่มี tooltip ด้วยนะ tooltip ก็คือเวลาเราไม่ต้องคลิกอ่ะ อันนี้คือ pop up คือต้องคลิก แต่ tooltip น่ะแค่เอาเมาส์มา hover แค่เอาเมาส์มาเลื่อนมาเลื่อนมาทับนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเสริมไปแล้วกัน React Leaflet ผมขอดู document เขานิดนึงนะครับผมที่ example tooltip ตัวนี้ นี่นะครับผม ใช้งานยังไง แค่เอาไปใส่เฉยๆนะเนี่ยแค่เอาไปใส่เฉย โอเค เอาไปใส่เฉยๆ เวลาเราเอาเมาส์มา hover นี่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวพิมพ์เลยนะครับผม ตรงนี้เลยเนาะ โอ้โห มันเริ่มรกแล้วเนี่ย tooltip ตรงนี้นะครับผม อย่าไปพิมพ์เองทั้งหมดนะครับ import เข้ามาครับ ขออนุญาตก๊อปมาเลย เอาจริงก็ใส่เลย ขอดูหน่อยครับ นี่ไง นี่ไง เมาส์มา hover ครับ โอเค position ขอลองนิดนึงนะครับ จำไอ้นี่ไม่ได้ แป๊บนึงนะครับผม ก็คือมันสามารถกำหนดตำแหน่งได้นะ ไหนว่า multiple tooltip tooltip sticky direction มันชื่อ direction ขออภัยนะครับผม direction กำหนดตัวตำแหน่งที่จะแสดงนะครับผมบางงานเนี่ยต้องการแสดงอยู่ข้างบน เดี๋ยวนั้นแล้วมันมีอะไรให้ปรับบ้างอ๋อนี่ไง วิธีที่ทำให้เขาขึ้นนะครับผมก็คือกดลบ double quote แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ ตึ้งเขาก็จะขึ้นแนะนำนะครับผม ถ้าอย่างเป็นส่วนตัวผมใช้ผมจะใช้ center นะ ไอตัวมันจะได้อยู่กึ่งกลางของจุดนะครับ อาจจะต้อง refresh หนึ่งครั้ง นี่คือกึ่งกลางแล้วเหรอ อ่ะโอเค มันอาจจะกึ่งกลางแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เป็น symbol อย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้นะ symbol เราไม่รู้นะว่ากึ่งกลางของ symbol อยู่จุดไหน <laughs> มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นนะครับผมในการกำหนดตัวไอ้ตำแหน่งของ symbol อ่ะโอเค คงจะได้แล้วมั้ง <laughs> คงจะได้แล้วมั้ง โอเคนะครับผมเป็นยังไงเบาๆเนาะ EP นี้เบาจริงๆเบาจริงๆนะครับผม อุ๊ยผมไปกดจัด format นะแค่ loop ตรงนี้นะครับ แค่ loop ตรงนี้นะ EP ถัดไปเนี่ยก็ลากมาใส่แล้วมั้ง ลากมาใส่นี้แล้วมั้งนะครับผมตรงนี้นิดนึงนะครับผมสมมุติอันนี้จบแล้วนะครับ กดปิดคลิปได้เลยนะครับผมอันนี้ผมแนะนำนิดนึงเวลาเข้ามาที่ช่องพยายามดูคลิปใหม่ๆนะครับ ดูคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เหมือน YouTube เขาปรับตัวหลักสูตรให้สามารถเพิ่มหลักสูตรใน YouTube ได้เลยนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต่างจาก playlist ยังไงนะครับผมก็เลยลองทำดูนี่ไง ถ้าเข้ามาที่หน้าแรกเนี่ยนะครับผมในช่องรอยไถเนี่ยนะครับผมรอยไถพัฒนาเนี่ยมันจะมีแท็บหลักสูตรอยู่ตรงนี้นะครับผมพยายามดูคลิปใหม่ๆนะครับผมจะพยายามเอาไว้บนๆนี่แหละ ผมเรียบเรียงเป็น playlist ไว้ให้นะครับผมคลิปเก่าๆบางทีมันก็เขียนไปมันโค้ดมันเปลี่ยนแล้วเวอร์ชันมันเปลี่ยนนะครับผมลองมาที่แท็บหลักสูตรนะครับผม เนี่ยนะครับผมก็คือ playlist ที่เรา กำลังเรียนอยู่ณตรงนี้แหละนะครับผมที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับผมเจตนาผมยังเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มาสอนนะครับแต่ผมมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผมจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตลากลับบ้านสัก 2-3 วันนะครับผมสัก 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่ อยู่ลุยกับผมมาจนถึงจุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น Workshop ใหม่ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ